จากตำนานแชมป์โลกที่ผู้คนต่างหลงรัก ผู้ที่ร่างกายแข็งแกร่งดังหินผา แต่กลับถูกอาชีพที่เขารักทำร้ายจนต้องกลายเป็นฆาตกร พ่อผู้ทำลายครอบครัวตัวเอง ชีวิตที่ก้าวสู่จุดสูงสุดของเขาต้องจบลงพร้อมคำถามมากมายที่ไม่มีใครเคยล่วงรู้ คดีปริศนาสะท้านโลก คริส เบนวา ฆาตกรแชมป์โลก ก่อนจะไปดูคลิปขอกำลังใจจากทุกคนครับ กด Subscribe ช่องอีจัน The Series และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ มวยปล้ำกีฬาที่คนทั่วโลกชื่นชอบ แม้เราจะรู้ลึกๆในใจกันดีว่า ทุกอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั่นคือการแสดง แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะลุ้นไปกับการต่อสู้ของพวกเขา มันทั้งสนุก ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ ทั้งคอสตูม ทั้งการออกอาวุธ ยิ่งพอถึงช่วงที่นักมวยปล้ำแต่ละคน กดสูตรปล่อยท่าไม้ตายออกมาแล้วด้วย ยิ่งทำให้อะดรีนาลีนของคนดูพุ่งพล่านพร้อมจะโห่ร้องไปด้วยตลอดเวลา และไม่ใช่แค่ฉากหน้าที่อยู่บนเวทีเท่านั้น เรื่องราวที่วงการมวยปล้ำสร้างขึ้นมานอกเวที ก็เร้าใจไม่แพ้กัน ทั้งเรื่องของคู่ปรับ การต่อสู้ข้างเวที การทำร้ายกันในระหว่างการแถลงข่าว ไปจนถึงเรื่องราวความรัก ความใคร่ ของนักกีฬามวยปล้ำชายหญิง และความแค้นข้ามค่าย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงท่อนอินโทร เพื่อนำเข้าการต่อสู้อย่างบ้าคลั่งบนสังเวียนผ้าใบ
Speaking of the FBI, an update on Nathan Jones. Nathan Jones following that
เรื่องราวที่เราจะมาเล่าในวันนี้เป็นโศกนาฏกรรมที่วงการมวยปล้ำต้องจดจำไปตลอดกาล นั่นคือชีวิตที่แสนพลิกผันของคริส เบนวา นักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลก World Heavyweight Championship ปี 2004 จากศึก WrestleMania 20 ที่ชีวิตของเขาแม้จะเคยไปถึงจุดสูงสุดของอาชีพได้แล้ว แต่วันหนึ่งกลับต้องกลายมาเป็นฆาตกรที่ทำลายครอบครัวตัวเอง เพราะบาดแผลฝังลึกจากอาชีพที่เขารักที่สุดนั่นเองคริส เบนวา หนุ่มน้อยจากเมืองมอนทรีออล ประเทศแคนาดา เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 1967 เขามีความฝันอย่างแรงกล้าที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำให้ได้ แม้ว่าจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวนักมวยปล้ำ แต่เขากลับหลงใหลในกีฬาชนิดนี้อย่างมาก ไอดอลของเขาคือไดนาไมต์คิด ตำนานนักมวยปล้ำชาวอังกฤษ ผู้มีสไตล์การปล้ำที่ดุดันและสมจริง คริสเบนวาติดตามเฝ้าดูและศึกษาเทคนิคการปล้ำ การออกอาวุธทุกๆท่า ทุกการเคลื่อนไหวของนักมวยปล้ำในดวงใจอย่างละเอียด วันหนึ่งหลายๆชั่วโมง และตั้งปณิธานว่าจะต้องเป็นนักมวยปล้ำให้ได้ เมื่อถึงช่วงวัยรุ่น เบนวาเริ่มฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก แม้พื้นฐานแล้วเขาจะเป็นคนตัวเล็ก แต่ความแข็งแกร่งเรียกได้ว่าเกินตัว และมีใจที่มุ่งมั่นอย่างเอาเป็นเอาตาย เขาเริ่มเข้าสู่วงการมวยปล้ำที่ค่ายมวยปล้ำเล็กๆ และแม้จะตัวเล็กกว่าคนอื่น แต่ความมุ่งมั่นและวินัยทำให้เขาเป็นที่จับตามองอย่างรวดเร็ว เบนวาเริ่มต้นฝึกฝนการเป็นนักมวยปล้ำตั้งแต่อายุ 17 ปี ในโรงฝึกของ Hart Family Dungeon ที่เมืองคาลแกรี ภายใต้การดูแลของนักมวยปล้ำระดับตำนานอย่างสตูฮาร์ต การฝึกที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดและทรหด ซึ่งเบนวาเองก็ต้องเผชิญกับการฝึกหนัก เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจ อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน เขาปล้ำในสมาคมมวยปล้ำขนาดเล็กในแคนาดาและญี่ปุ่น โดยใช้ชื่อว่า The Wild Pegasus ก่อนจะเริ่มสร้างชื่อเสียงในวงการมวยปล้ำทั่วโลก การเดินทางของเบนวาในญี่ปุ่นเป็นช่วงเวลาสำคัญที่หล่อหลอมตัวตนของเขา เขาได้ปล้ำในสมาคม New Japan Pro Wrestling และได้เผชิญหน้ากับนักมวยปล้ำชั้นนำมากมาย ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักมวยปล้ำที่มีความสามารถรอบด้าน ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคนิคการปล้ำแบบญี่ปุ่น และความแข็งแกร่งตามแบบฉบับตะวันตก หลังการสร้างชื่อเสียงในญี่ปุ่น เบนวาได้ย้ายมาที่สหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมสมาคม Extreme Championship Wrestling หรือ ECW ในช่วงกลางยุค 90 ที่นี่เขาได้รับฉายาว่า The Crippler เนื่องจากสไตล์การปล้ำที่ดุดันและสมจริง ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของสมาคม ECW การปล้ำที่นี่ฉายแววความสามารถของเขา จนเข้าตาแมวมองในสมาคมที่ใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิมอีก คริสเบนวาเริ่มเติบโตขึ้นไปอีกขั้น เขาได้เข้าร่วมสมาคม World Championship Wrestling หรือ WCW ที่นี่เขาได้พบกับความท้าทายใหม่ๆ แม้ว่าสมาคม WCW ในช่วงเวลานั้น จะเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์มากมาย แต่เบนวาเองก็สามารถสร้างจุดยืนให้กับตัวเองได้ เขาได้รับความนิยมจากแฟนๆ อย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถในการปล้ำที่น่าทึ่ง ส่งให้เขาคว้าแชมป์ต่างๆ ได้มากมาย เช่น แชมป์โลก WCW Heavyweight รวมถึงการเป็นสมาชิกกลุ่ม The Four Horsemen ที่มีสมาชิกอย่าง Ric Flair และ Arn Anderson จุดหักมุมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเบนวาเกิดขึ้นในปี 2000 เมื่อเขาตัดสินใจย้ายจาก WCW มายังสมาคม World Wrestling Entertainment หรือ WWE ของพิธีกรฝีปากกล้า วินส์ แม็กแมน พร้อมกับเพื่อนนักมวยปล้ำคนอื่นๆในกลุ่ม The Radicals การย้ายครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิง ช่วงแรกๆใต้เงาของ WWE เบนวาต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ท่ามกลางนักมวยปล้ำระดับท็อปคนอื่นๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถที่โดดเด่น ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำชั้นนำได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถที่เบนวามีอยู่ เขาใช้เวลาไม่นานนักที่จะก้าวขึ้นไปอยู่บนยอดปราสาทในชีวิตนักมวยปล้ำจนได้ ในปี 2004 เบนวาร่วมลงแข่งในศึก WrestleMania 20 ที่ Madison Square Garden เขาได้ปล้ำในคู่เอกของรายการเพื่อชิงแชมป์โลกรุ่น Heavyweight เจอกับ Triple H เจ้าของท่าไม้ตาย Pedigree และชอว์ไมเคิล คริสใช้ทุกๆความสามารถและพลังที่มี เอาชนะทั้งสองอดีตเพื่อนซี้ไปได้ ส่งตัวเองขึ้นคว้าแชมป์โลกไปได้อย่างสมศักดิ์ศรี ช่วงเวลานั้นเป็นจุดสูงสุดทางอารมณ์สำหรับแฟนๆ และตัวของคริสเบนวาเอง เขาหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ พร้อมกับชูเข็มขัดแชมป์โลกที่ได้มาอย่างยากลำบาก แต่จู่ๆขณะที่เบนวากำลังดื่มด่ำกับเข็มขัดแชมป์โลกที่เพิ่งได้รับมาจากมือกรรมการสดๆร้อนๆ เพื่อนรักของเขาอย่างเอ็ดดี้เกเรโรที่เพิ่งจะคว้าแชมป์โลกของ WWE มาได้เช่นกัน ได้เดินขึ้นมาบนเวทีเพื่อแสดงความยินดี ทั้งสองคนถือเข็มขัดคนละเส้น และสวมกอดกันแน่นท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนๆที่กึกก้องไปทั่วทั้งสนาม มันเป็นช่วงเวลาแห่งมิตรภาพและความสำเร็จที่น่าประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ WWE และทั้งโลกเลยทีเดียว แต่ชีวิตของเขาก็เหมือนปิดสวิตช์ไฟ หลังจากที่เขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพได้แล้ว ช่วงหลังของชีวิตเขาเริ่มเข้าสู่ด้านมืด จากชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จ มีครอบครัวที่น่ารัก แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ เบื้องหลังความสำเร็จนั้น เขาต้องเผชิญกับบาดแผลมากมายจากอาชีพนี้
Eddie, you made.
การปล้ำที่สมจริงและการทุ่มเทเต็มที่ทำให้เขามีอาการบาดเจ็บสะสมเรื้อรัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สมอง จากการใช้ท่า Diving Headbutt ซ้ำๆ หมอบอกกับคริสเบนวาว่าสมองของเขาได้รับความเสียหายรุนแรง จนมีลักษณะคล้ายกับสมองของผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ในวัย 80 ปี นอกจากอาการทางกายแล้ว ชีวิตส่วนตัวของเขาก็เริ่มมีปัญหา เขาเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ หวาดระแวง และมีอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่าย เขาห่างเหินจากเพื่อนฝูงและเริ่มใช้สเตียรอยด์ซึ่งส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาด้วย ความสุขที่เคยมีเริ่มเลือนหายไป และแทนที่ด้วยความมืดมนที่กัดกินจิตใจของเขาอย่างช้าๆ ในเดือนมิถุนายนปี 2007 โลกทั้งใบต้องตกตะลึงกับข่าวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ คริส เบนวาได้ก่อเหตุฆาตกรรมภรรยา แนนซี่ เบนวา และลูกชายวัย 7 ขวบ แดเนียล เบนวา ด้วยมือของเขาเอง โดยเชื่อว่าเขาได้ใช้เชือกและอุปกรณ์ออกกำลังกายทำร้ายภรรยาและลูกชายจนเสียชีวิต ก่อนที่จะจัดการกับชีวิตของตัวเองในโรงยิมที่บ้านตามครอบครัวของเขาไป บรรดาแฟนๆมวยปล้ำต่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะเบนวามีโปรแกรมจะปรากฏตัวในรายการของ WWE ในอีก 2 วันหลังจากนั้น ไม่น่าเชื่อว่าคนแบบเขาจะก่อเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นได้ แต่ความจริงก็คือความจริง คริส เบนวาจากเราไปแล้วจริงๆตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบบ้านของเขาที่จอร์เจีย และได้พบกับภาพที่ชวนสยดสยอง แนนซี่และแดเนียลนอนไร้ลมหายใจอยู่ในที่เกิดเหตุ แขนขาของแนนซี่ถูกมัดไว้ เท้าของเธอถูกพันด้วยเทปพันสายไฟ ร่างของเธอถูกพบห่อด้วยผ้าห่ม มีพระคัมภีร์ไบเบิลวางอยู่ใกล้ๆ ส่วนแดเนียลนั้นเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนของเขา และมีพระคัมภีร์ไบเบิลวางไว้ใกล้ๆเช่นกัน ซึ่งตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าเบนวาอาจมีความสำนึกผิดและเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปในช่วงท้าย จึงใช้พระคัมภีร์ไบเบิลในการลดทอนบาปนั้นลง จากข้อมูลการสืบสวนและรายงานการชันสูตรศพพบว่าเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นในระหว่างช่วงสุดสัปดาห์วันที่ 22-24 มิถุนายน เบนวาได้ลงมือสังหารแนนซี่ในวันศุกร์ จากนั้นจึงสังหารแดเนียลในวันเสาร์ และสุดท้ายก็คือตัวเขาเองในวันอาทิตย์ มีการตั้งสมมติฐานถึงสาเหตุที่ทำให้เบนวาลงมือกันไปต่างๆนานา มีการคาดเดาว่าเขาใช้สเตียรอยด์มากเกินไป แต่ผลการชันสูตรศพของเบนวาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก Sport Legacy Institute ในสหรัฐ กลับได้พบความผิดปกติที่สำคัญที่ฝังอยู่ในสมองของเขามานานแสนนาน คริส เบนวามีภาวะสมองบอบช้ำเรื้อรัง หรือ CTE สมองของเบนวามีความเสียหายรุนแรงในระดับที่คล้ายคลึงกับผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ในวัย 85 ปี ซึ่งเกิดจากการกระทบกระเทือนที่ศีรษะซ้ำๆตลอดอาชีพนักมวยปล้ำ ภาวะ CTE นี้สามารถนำไปสู่อาการซึมเศร้า ความก้าวร้าว และพฤติกรรมที่ไม่สมเหตุสมผลได้ รวมทั้งมีรายงานการใช้ยาเสพติด เพราะมีการพบร่องรอยของยาแก้ปวดและสารอื่นๆ ในร่างกายของเบนวา บ่งชี้ว่าเขาต้องใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดจากการบาดเจ็บเรื้อรัง เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงอย่างยิ่งให้กับคนในวงการมวยปล้ำและเพื่อนสนิทของเขาหลายคน โดยเพื่อนร่วมงานและผู้ที่รู้จักเบนวา ต่างก็ไม่อยากจะเชื่อว่า
Tonight's storyline
เขาจะสามารถทำเรื่องที่เลวร้ายเช่นนี้ได้
alleged demise of my character, Mr. McMahon. However, in reality, WWE superstar Chris Benoit, his wife Nancy, and their son Daniel are dead.
ในช่วงแรกๆ ต้นสังกัดอย่าง WWE ได้จัดรายการพิเศษเพื่อไว้อาลัยให้กับเบนวา โดยนักมวยปล้ำหลายคนได้ออกมากล่าวถึงเขาด้วยความรัก และยกย่องในความสามารถ ด้วยมิตรภาพที่เคยมีให้กัน แต่เมื่อความจริงที่แสนเจ็บปวดจากรายงานของตำรวจถูกเปิดเผยออกมา ว่าเบนวาเป็นผู้ลงมือสังหารครอบครัวของตนเอง ท่าทีของ WWE ก็เปลี่ยนไป และประกาศว่าจะไม่กล่าวถึงชื่อของเขาในรายการอีกต่อไป เมื่อข่าวการตายของคริสเบนวาถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ มันเป็นเหมือนระเบิดที่ถูกทิ้งลงกลางเวทีของวงการมวยปล้ำ และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ผลกระทบนั้นยิ่งใหญ่และลึกซึ้งกว่าที่หลายคนจะจินตนาการไว้มากนัก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของนักมวยปล้ำหนึ่งคน แต่เป็นการเปิดโปงด้านมืดที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้เวทีมวยปล้ำมาอย่างยาวนาน
By winning the world's heavyweight title at WrestleMania 20.
นี่คือผลกระทบที่ชัดเจนและสำคัญที่สุด เพราะก่อนหน้านั้น นโยบายด้านสุขภาพและยาเสพติดของ WWE ไม่ได้เข้มงวดเท่าที่ควร แต่หลังจากเหตุการณ์ของคริสเบนวา WWE ไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไป และต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งภาครัฐและสื่อมวลชน WWE ได้ประกาศใช้นโยบายด้านสุขภาพที่เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมอย่างจริงจัง และมีการสุ่มตรวจสารต้องห้าม รวมถึงสเตียรอยด์และยาแก้ปวดอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ ทำให้นักมวยปล้ำในยุคต่อมา ต้องมีวินัยและดูแลตัวเองมากขึ้น ท่ามวยปล้ำที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอาการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรง เช่น diving headbutt ที่เป็นท่าโหม่งศีรษะจากมุมเชือก ซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่เบนวาใช้มาตลอดอาชีพของเขา ก็ถูกสั่งแบนทันที รวมถึงมีการลดจำนวนท่าที่เน้นการกระแทกศีรษะลงอย่างเห็นได้ชัด การชันสูตรศพของเบนวาได้เปิดเผยความจริงอันน่าตกใจว่า สมองของเขามีภาวะ Chronic Traumatic Encephalopathy หรือ CTE ซึ่งเป็นภาวะสมองบอบช้ำเรื้อรัง เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการกระทบกระเทือนที่ศีรษะซ้ำๆ และส่งผลกระทบต่ออารมณ์ พฤติกรรม และการควบคุมตนเองของมนุษย์ ข้อมูลนี้ได้ยกระดับความน่ากลัวของ CTE จากประเด็นเล็กๆในวงการกีฬา ให้กลายเป็นปัญหาระดับโลก นั่นทำให้วงการมวยปล้ำและกีฬาอื่นๆ ที่มีการปะทะหนักๆอย่างอเมริกันฟุตบอล ต้องตระหนักถึงปัญหานี้อย่างจริงจัง นำไปสู่การวิจัยและพัฒนาโปรโตคอล การจัดการอาการบาดเจ็บที่ศีรษะที่ดียิ่งขึ้น คดีของเบนวาได้ทำลายความไร้เดียงสาของแฟนๆมวยปล้ำลงไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยเป็นแค่ความบันเทิง หรือละครบทหนึ่ง แฟนๆก็เริ่มมองเห็นความจริงที่โหดร้ายและมืดมน เบื้องหลังฉากหน้าอันสวยงามและตระการตา หลังจากวิกฤตที่สั่นสะเทือนวงการมวยปล้ำ หลายๆฝ่ายพยายามจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กลายเป็น sport entertainment ที่เน้นความบันเทิงและความปลอดภัยมากขึ้น ไม่ใช่การต่อสู้ที่รุนแรงเหมือนในอดีต นอกจากนี้ยังส่งผลให้การสร้างสรรค์ตัวละครและเนื้อเรื่องของนักมวยปล้ำต้องหลีกเลี่ยงการอ้างอิงถึงความรุนแรงในชีวิตจริง
You have absolutely no idea what I am capable of.
โศกนาฏกรรมของคริสเบนวาไม่ใช่แค่การจบชีวิตของนักมวยปล้ำผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง แต่มันคือการสั่นคลอนและเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมมวยปล้ำทั้งระบบ และเป็นบทเรียนที่น่าเศร้าและเจ็บปวด เตือนให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า เบื้องหลังของกีฬาที่ต้องใช้ร่างกายอย่างหนักนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายสูงกว่าที่เราคิดไว้แค่ไหน ภายใต้แสงสปอตไลท์ที่เจิดจ้า อาจมีรอยร้าวที่กำลังรอวันแตกสลายอยู่ได้เสมอ อาชญากรมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ กด Subscribe ช่องอีจัน The Series เพื่อติดตามสารคดีอาชญากรรม แกะแผนสืบ ตามรอยล่า ท้าชนอาชญากร ของตำรวจฝีมือเก๋าที่คลี่ทุกคดีที่มีเงื่อนงำ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ